เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ย ได้กินผัก ที่ปลอดสารปลอดภัย ก่อนอื่นเลยนะผมเรียนเลยนะคุณผู้หญิงทุกคนเนี่ยที่อยู่แถวนี้เนี่ยหรือว่าคนที่บ้านมีภรรยาเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายเนี่ยนะทั้งหลายเนี่ยนะ ต้องรู้เลยนะว่าไอยาฆ่าแมลงเนี่ย คนที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยนะ ร้อยคนชิ้นเนื้อที่ตัดมาจากมะเร็งเต้านมในร้อยชิ้นเนี่ยนะ ไปตรวจ ยาฆ่าแมลงเนี่ยพบทุกชิ้น หมายความว่ายาฆ่าแมลงเนี่ยเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งเต้านม ถ้าใครไม่อยากเป็นมะเร็งเต้านมก็กิน อาหารที่ไม่มียาฆ่าแมลง แต่ว่าขอโทษทีนะ อย่างนี้เนี่ย แมลง ยังไม่กินเลย แมลงกินไม่ได้เพราะว่ามียาฆ่าแมลงบานเลย อย่างเงี้ยยิ่งสวยๆนี่นะผมไม่กล้ากินเลยเนี่ย ยาฆ่าแมลงเต็มเลย นี่ยิ่งสวยยิ่งดีนะถ้าถ้าถ้าเป็นถั่วที่สมไอ้ถั่ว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 ฝักยาวนี่นะถ้าถั่วที่เม็ดสวยแล้วไม่ฟูเนี่ยนะ อย่าไปกินเลยยาฆ่าแมลงบานเลย ผมไม่กล้ากินแล้วส้มตำผมต้องเขี่ยผักนี่ออก ทีนี้วิธีการที่จะ วิธีการที่เราจะจะทำให้มันปลอดต้องง่ายๆเลยนะฮะอันนี้เพื่อให้เกิดภาพนะ แหม มันถ้าผู้ใส่ถุงยางอนามัยก็ผมก็ต้องเบอร์ห้าสิบสี่นะไม่ใช่สี่เก้าจะมารัดนิ้วอ่ะ นะวิธีการ ก็คือเรา เอาผักเหล่านี้เนี่ยที่ผมบอกว่ายาฆ่าแมลงเต็มๆเลยเนี่ยนะ มาแช่น้ำ เกลือ สามสิบนาที แล้วคุณผู้หญิงที่กลัวจะเป็นมะเร็งเต้านมก็เลิกกลัวไปเลยกินผักได้อย่างอร่อยอร่อย นี่อย่างเงี้ยเวลาเราก็เตรียมน้ำไว้กระมังนี่ประมาณยี่สิบลิตร ยี่สิบลิตรนะในครัวบ้านใครไม่มีเกลือบ้างยกมือขึ้น เกลือแกงนะ อย่างนี้กระมังนี้นะ ง่ายๆเลยหนึ่งช้อนโต๊ะนะ หนึ่งกระมัง อ่าหนึ่งกระมังนี่นะเอากระมังนี้แล้วกันนะหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยเต็มๆเลยนะ มีไอโอดีนไม่มีไอโอดีนไม่เป็นไร เนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้นะเต็มๆนะใส่ลงไปเลยก่อนที่จะแช่ผัก น้ำสี่ลิตรกระมังนี้ยี่สิบลิตรนะ สี่ลิตรนึงเหรอเอาสี่ลิตรนะโดยประมาณเอาเลยเอาแล้วกระมังอย่างเงี้ยในบ้านเราในห้องครัวกำลังใช้ได้พอดีเลยเนี่ย น้ำครึ่งหนึ่งครึ่งกระมังเกลือหนึ่งช้อน เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยเนี่ยใส่ลงไปเลยครึ่งชั่วโมงให้มันแช่ไว้ครึ่งชั่วโมง ทีนี้บางบ้านเนี่ย กลัวความดันสูง กินเกลือมากไม่ได้ เพราะบางทีพอแช่เกลือแล้วนี่เราต้องล้างอีกนะเราแช่ไว้กี่ชั่วโมงแล้วนะ กลัวความดันสูงกินเกลือไม่ได้มีคนแก่เยอะก็กรุณาอย่าใช้เกลือเพราะว่าล้างไงก็ล้างไม่ออกมันเค็มมันติดผักก็ใช้ อันนี้เขาเรียกเบกกิ้งโซดาหรือว่าพูดง่ายๆก็คือ ผงฟูผงฟูนะไปซื้อผงฟูรู้จักผงฟูไหม ทำทำ ทำเอ่อขนมปังอ่ะนะโซเดียมไบคาร์บอเนตใช่ไหมเนี่ยอันนี้ใช่ไหมใช่ไหมเหมือนกันผงฟูก็ได้นะหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันกับน้ำประมาณครึ่งกะละมังเนี่ยครึ่งสี่ลิตรอ่ะ ก็ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ผิดแล้วบอกผมด้วยนะพอทั้งหลายผมเพิ่งมาอยู่ตรงนี้แค่สิบสี่วันนะอย่าไปบอกว่ายังไม่ แต่ผมพูดเรื่องนี้มานานมากแล้วเพราะพูดเรื่องกล้วยเลยได้มาอยู่กรมอนามัยเลยเนี่ย หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะใส่ลงไป ถ้ามีคนแก่เยอะๆก็เอาผงฟูแทนก็ได้แทนกับเกลือหน่อยนึง พวกนี้เป็นไบคาร์บอเนตมันเป็นด่างอย่างที่ผมบอกนี่นะ อ่ะ มันเป็นด่างนะโคนให้มันเข้ากันละลายนะแล้วเราก็เอาผักใส่ลงไป อีกห่อหนึ่งเลยเอาผักเนี้ย เดี๋ยวนี่ผมขอเอากลับบ้านนะผมจะกินไม่ไม่กล้ากินนานๆนะผมจะกิน เออแล้วอันนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ใบบัวบกนะ คนที่อกหักแฟนทิ้งนะกินได้ ลูกเล่นลูกล่อลูกชนเอาละแช่ไว้นะครึ่งชั่วโมงจับเวลาไว้เลยนะเดี๋ยวเราล้างทีนี้บางบ้านเนี่ย เป็นคนที่เป็นคนท่าเจ้าเรือนแบบประเภทเป็น คนผอมๆตัวเล็กๆเนี่ย เกลือก็กินแล้วมันก็ไม่ดีกินไบคาร์บอเนตก็ ไม่ได้กินแล้วเป็นลมอยู่เรื่อยเลยก็ชอบกินอะไรเปรี้ยวๆนะก็เอาน้ำส้มสายชูนี่เหมือนกันเอากี่ช้อนโต๊ะพวกเรา ครึ่งถ้วยเลยใช่ไหม ครึ่งถ้วยนะครึ่งถ้วยครึ่งแก้วนี้นะ หนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้มาแล้วแล้วแล้วเอาหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วกันเอาหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆหน่อยนะเพราะว่ามันมันบางทีเราเราเผื่อไว้หน่อยเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้น้ำส้มสายชูเนี่ยบางทีมันไม่มันมันไม่ห้าเปอร์เซ็นต์เอาน้ำส้มสายชูจริงๆนะ เอาน้ำส้มกลั่นสายชูจริงๆเอา ไอ้ acid ก็ได้ความจริง acid ก็ได้นะมันเป็นกรดนะเป็น acetic acid พวกนี้ก็เช่นกันมันเจอออร์แกนิกฟอสเฟตมันก็แลกขากัน แทนที่เป็นออร์แกนิกฟอสเฟตที่ฮิตมันก็เป็นออร์แกนิกเอ่อเอ่ออะซิติกนี่อะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้วเอาเอาเป็นว่าใช้ได้ก็แล้วกัน เป็นอะซิเตตเอออะซิเตตเป็นอะซิเตตเป็นออร์แกนิกอะซิเตตไม่เป็นฟอสเฟตมันไม่เป็นพิษอะเอาหนึ่งช้อนโต๊ะนะหิวข้าวมากมือสั่นนะ เมื่อเช้านี้เขาไม่ให้กินข้าวให้กินโจ๊กนะ หิวมากเมื่อเย็นไม่ได้กินเพราะว่ากลัวน้ำหนักเพิ่มนะอ้าวใส่ผักเข้าไปแช่ แช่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 ครึ่งชั่วโมงเนี่ยอย่างเงี้ยแค่นี้แหละพอแช่เสร็จเราก็ไปเตรียมอย่างอื่นอย่างอื่น ได้หมดแล้วแช่ แช่ให้ให้มิดนะทีนี้เราต้องรู้ว่า ผักที่เราจะมาแช่เนี่ยมันเข้าได้กับเกลือเข้าได้กับผงฟูหรือเข้าได้กับอะซิติกนะเพราะบางทีผักบางอย่างนี่เจออะซิติกไปเหี่ยวเลยนะ แต่ ทั้งหมดนี่แช่ได้ด้วยเกลือเอาสวยทุกอย่างเลยแต่ปั๊บใบบางๆมันเจออะซิติกมันจะเหี่ยวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่สวยละ มันจะต้องไปเจอเกลือถึงจะดีนะเราลองเราทำแล้วเราจะรู้นะ อันนี้อันนี้ประสบการณ์ชีวิตจริงนะเพราะว่า ไปอยู่เมืองนอกนี่ผมก็ต้องทำครัวกินเองนะอยู่ที่บ้านก็ต้องสอนเด็กก็อันนี้เราก็แช่ไว้แช่เสร็จแล้วง่ายๆเลยครึ่งชั่วโมงเสร็จก็ มาล้างน้ำสะอาด มากหน่อยสักสองสามครั้งใช้ได้เลยกินได้เลยถ้าไปผัดไปอะไรรับรองว่าออร์แกนิกฟอสเฟตเปลี่ยนหมดแล้วเป็นออร์แกนิกคลอไรด์ออร์แกนิกไบคาร์บอเนตออร์แกนิกอะซิเตตไม่เป็นฟอสเฟตฟอสเฟตนี่เป็นอันตรายต่อมันจะไปทำให้เกิดมะเร็งมากเลยนะงั้นก็ขอว่า ช่วยกันให้คนที่บ้านไม่เป็นมะเร็งเต้านมสำหรับผู้ชายและผู้ชายอ่ะผู้หญิงนะฮะ แล้วผู้ชายก็ไม่เป็นมะเร็งหลายเรื่องรวมทั้งมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยนะฮะก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนครับ จบข่าว อ่ากดไลค์หน่อย อ่ากดไลค์หน่อย
กล้องนี้นะคะหนึ่งสอง